บักสาธิต กูได้ข่าวว่ามึงไปบ้านผู้ใหญ่บ้านมา มึงไปเซ็นเหล้าขาวมาแม่นบ่
บ่
มึงออกไปเดี๋ยวนี้ มึงเอาเงินไปใส่หนี้ผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวนี้ โอ้ย
ไปแบบไปแบบ
พ่อเอ้ย คันว่ามือนั้นบักสาธิตมันไปเส้นเหล่า มัน
ไหล
เอามาให้แต่เท่าพอกิน บักสาธิต มึงเซ็นเหล่ามาสองขวดเป็นอย่างมึงคือมาเอาให้กูกินน้ำ
ปากซองแกงขี้ดินในบ่มีผล
พ่อเอ้ยอันมื้อนี้บักสาธิตมันได้ไก่มาโตหนึ่ง
ละ ละ เออ
ตกลงพอว่าสิเฮ็ดหยังเป็นกับแก้ม
นี่ล่ะลูกเอ๋ย
เดี๋ยวผมจัดให้เลยพอ
บักสาธิตพี่น้องเอ้ย มีโอกาสมาเที่ยวทงหน้าผมเด้อพี่น้องเด้อ อุบลราชธานี เป็นมาตั้งแต่พอหอนลูก เป็นบ้าน้ำกัน เสียงแคนมาพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดี เอฟ ซี จอนนี่มือปราบ
สวัสดีครับ
สวัสดีเอฟ ซี สาธิตตายต่ำและคุณพ่อของผมครับ ตำนานสายจ๊วดนะครับเนาะ กับบรรยากาศ ยามแรงๆตะเวนตกดินณท้องทุ่งนามือปราบจอนนี่ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอจงมืออันสูงเกียรติพระเดชพระคุณท่าน เชิญและสัมผัสกับทีมงาน จ๊วดณโอกาสนี้ เชิญครับ พี่น้องครับ ยามแรกมากครับกับบรรยากาศอีสานบ้านเฮา หาอยู่หากินนะครับเนาะ มึงได้ยังกับแก้มมาแรงเลย
ผมที่หนึ่งไก่กินครับ
หนึ่งไก่จากสาธิตตายต่ำ มึงไม่ได้ไก่ไม่ได้เส
ผมไม่ซื้อ
ไปซื้อตัวละเท่าได
ตัวละโลตัวละร้อย
ตัวละร้อยอ่า
สามโล
สามตัว มึงซื้อมาหลายเลย ซื้อมาสามตัว ฟังเสียงแค้น พี่น้องเอ้ยบางคนขึ้นฮอดบ้าน บางคนกำลังเฮ็ดงานอยู่โปรตุเกสอยู่สวีเดนหรืออิสราเอล คันได้ยินเสียงแค่นี้ มีโอกาสให้ตาวหากลับคืนบ้าบ้านแน่เด้อน้องลาเด้อ ต้องขอบคุณน้องปอนครับน้องไส้ลาน้องปอน มื้อนี้มาเยี่ยมยาม ถือแค้นมานำ คันผู้ใดมักเสียงแค้นจากน้องปอนนะครับเนาะ คอมเมนต์เลขสี่มา ผู้ใดมัก สาธิตตายต่ำอยากเห็นรสชาติอาหารของสาธิตตายต่ำ คอมเมนต์เลขสี่สี่สี่ จังหน่อยฟังคุณพ่อผมล่ำนะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิเว้ากันไปเรื่อย พี่น้องครับ การไต่เอาเสียงพิณเสียงแคนบ้านเฮานี่แหละครับมาครับกล่อมพี่น้องบ้านเฮา ให้ได้พี่น้องเฮาได้คลายเครียด ในช่วงวิกฤตของโควิดนี้ เบิ่งไฟมันติดนะที่หลัง
อยู่
ณช่วงนี้ครับขออนุญาตนำพาทุกท่านเข้าพบกับตำนานสายจ๊วด เซิ่งคอมโบครับเพิ่นสิล่ำให้ฟัง นั่งทาต้มน้ำ
แล้วบัดนี้ ตกเดือนหกฟ้าซองแกงขี้ดินไงบ่มีฝน หนี ความจนความทุกข์ไปเที่ยวทำดอกงานจ้าง หาสตางค์มาใส่ลงไปไทยเข้าบางกอกสอกหางานสีมือ กับเที่ยวจอน ไปทำงานได้เงินมาดอกหนึ่งก้อนแปดร้อยกว่าก็ขึ้นครับ จกเอาเงินออกมานับว่าสิคืนดอกเมื่อบาน ย่างไปมาตาส้มหาน เหลียวไปเห็นภัตตาคาร ผมเลยแวะเข้าไปใส่ สั่งเบียร์มาขวดใหญ่มีสาวมาเสิร์ฟให้ของแก้มผัดแม่นแนม
แบบคือ
ตาถึงแนมถึงหึงหน้าตาสิงใส มาคิดออกอยู่ในใจว่าแม่ลูกเจ้าห่างใจกระด้างบ่อยากมอง ทางอีหนูใส่สายตาค่อยจ้องแล้วผัดยางเข้ามาหา ขั้วเมื่อโตไปบายขาสายลูกตาทั้งอมยิ้ม กระซิบเบาๆเอาไหมพี่ซิมของดีแล้วไหมพี่ โตลดใจบ่ดีเลยบ่กล้าปากตานเพราะกลัวยานดอกสันสาย เออ
พ่อเอ้ย
ละ
อันมื้อนี้บักสาธิตมันได้ไก่มาโตหนึ่ง
ละ เออ
ตกลงพอว่าสิเฮ็ดหยังเป็นกับแก้ม
นี่ล่ะลูกเอ๋ย ตั้งแต่เว้นมามันอากาศร้อน พ่อกับเคดตั้งแต่ว่าอยากกิน หนึ่งไก่ กับมีแนวจ๊วดย่ามแรงมึงนี่น่ะนะลูกพ่อสิหาให้พ่อเฮ็ดให้พ่อกินได้บ่
เดี๋ยวผมจัดให้เลยพ่อ
บักสาธิต กูได้ข่าวว่ามึงไปบ้านผู้ใหญ่บ้านมา มึงไปเซ็นเหล้าขาวมาแม่นบ่
บ่
มึงออกไปเดี๋ยวนี้ มึงเอาเงินไปใส่หนี้ผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวนี้ โอ้ย
ไปแบบไปแบบ
พ่อเอ้ ย คันว่ามือนั้นบักสาธิตมันไปเส้นเรา มัน
ไหล
เอามาให้แต่เท่าพอกิน บักสาธิต
เออ
มึงเส้นเหล่ามาสองขวดเป็นอย่างมึงคือมาเอาให้กูกินน้ำ
มันกวนมันแล้ว
นี่ล่ะ บ่ต้องเว้าไปเว้ามา เพราะบางครั้งมันต้องมีหักพิง เออ นี่ล่ะ เออนี่
พี่น้องเอ้ย มีโอกาสมาเที่ยวทุ่งนาผมเด้อพี่น้องเด้อ อุบลราชธานี เป็นมาตั้งแต่พอหอนลูก เป็นบ้าน้ำกัน มาสอนลูก ลูกไส้ลาเพิ่นอีกบักสาธิตอีก ต้องขอบคุณน้องปอนหลายๆครับเมื่อนี้มาเป่าแคนให้ฟัง ขออนุญาตดังไฟก่อนมันคือจังสิมาสิบ่ได้ลวกขนไก่ไง เอาเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อหน้าจังมาพ้อกันใหม่อีกเด้อพี่น้องเด้อ
บักน้อย
อ่าเนี่ยมา
เออ
มึงจะกินหรือบ่กิน
ได้ไหนอีกบ่
มึงบ่กินกูจะฆ่ามึงอยู่นี่
เอ้า
รับเรื่องไหนนะวะ
เอ้าเอ้าเอ้า
ลำเอ้ยสาวลำเอ้ยสาวเป็นลำยาวลำพื้นบ้านอีสาน
เต้ย เคยเห็นไหมครับเต้ยลวกนกขนไก่ครับ
หลงรักฮักน้องนาย หลงรักฮักน้องนายโปรดจงสงสาร
นกขนไก่กันลูกกระเต้ยได้ครับ
ในโลกนี้มีเธอ สงสารได้ก่อนเด้อ
เอ้าเอ้า
ชีตนอ้ายก่อนเด้อบ่แม่นลูกอำเภอบ่แม่นหลานกำนัน
เอ้า เอ้า
แค่ละสะดอนคือกันละต้องได้สำคัญละดอกมา
เอ้า เอ้า
หากเจ้าละสนตัวอาย
เอ้า
หากไม่ละสนใจตัวอายที่จะขอไปโดดน้ำตายโดดลงละที่หาดวัดใต้ตรงที่มีหาดทรายละที่เป็นคน หากตกลงจะพาไปฮันนีมูนไปเที่ยวพิบูลละชมแก่งสะพือแต่ละไปละเมืองพิบูลที่เขาลือจะพาไปซื้อกันไปบ้านชม
เอ้า
จังหวัดคำใส่เว้าสาวคำนางเจ้าอย่าพาไปไกล
เอาเท่านี้ก่อนนะพี่น้องนะเดี๋ยวให้น้องพ่อแล้วไป
เปิดนายเปิดนายเปิดนาย
คั่วไก่ก่อน พ่อพ่อก่อน ติดตามคลิปหน้าคลิปหน้าครับคลิปนี้ให้เราไปคั่วไก่ก่อนไม่ใช่ไม่ได้กินหนึ่งไก่ สวัสดีครับลาไปก่อนครับขอบคุณน้องปอนหลายๆด้วยน้องมาเด้อ
ครับลาครับ
เออครับขอบคุณหลายๆครับ
พอกันไหมครับ
ม้วนอย่างเดียวม้วนอย่างเดียว